สวัสดีค่ะวันนี้เด็กจิ๋วนิวทอยนะคะจะมาแนะนำ pony POP นะคะ
เคยแนะนำไปแล้วนี่คะ
ไม่อันนี้เป็น pony POP แบบว่าคือเป็น แบบสกุตทารูสวิตตี้เบลอะไรเงี้ยนะ
หนูเอาอะไรมาหนีบหน้าเขาเมื่อกี้เด็กจิ๋ว
เขาค่ะ
ฮะ
นี่ค่ะของ โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นชื่อว่าสกุตทารูนะคะสกุตทารูค่ะเป็นน้องของเรนโบว์แดชนะคะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
พูดจริงปะเนี่ยคะ
ส่วนสวิตตี้เบลจริงค่ะส่วนสวิตตี้เบล ก็เป็นน้องของอะไรนะลาลิตี้ค่ะ
อืมใช่ใช่
ส่วน แอปบูมนะคะก็เป็นน้องของแอปเปิลแจ็คค่ะ
อืม
นี่นะคะได้มาเลยค่ะ คือเขามีสติกเกอร์ของ3ตัวด้วยนะคะสติกเกอร์ของ3ตัว นี่ค่ะเราจะเริ่มทำจากลาลิตี้ก่อนนะคะนี่นะคะ ชิ้นนะคะ2ชิ้นนะคะเดี๋ยวเราเอามาประกบกันเลยนะคะทำตัวหนึ่งตัวหนึ่ง แค่นี้นะคะเราก็ได้มาทั้ง3ตัวแล้วนะคะน่ารักมากจริงๆต่อไปนะคะเราก็จะมา ติดอวัยวะให้เขานะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวพี่ขอดูคู่มือเพื่อความชัวร์ คือไม่เข้าใจเขาบอกว่า อันนี้มันงอ เนี่ยอันนี้มันงอคืออะไรอะ
อืม
หรือเสียบแล้วมันจะงอ
ไม่งอนลูก
ไม่เข้าใจมันงอ ต้องทำให้มันม้วนไปม้วนมา นี่ประมาณนี้ค่ะ
โอ้เดี๋ยวนะครับ
นี่เสร็จแล้วนะคะแบบผมแบบนี้นะให้ขอดูหน่อยทำไมมันบังตาแบบนี้
เออ
เดี๋ยวเราติดสติกเกอร์บนค่ะ โอเคค่ะสำหรับ คลิปนี้ลาไปค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืม IG เด็กจิ๋วด้วยนะคะบ๊ายบายจะได้คลิปดังๆค่ะกด IG นะคะ